ไกด์มนพาเที่ยวครับวันนี้วันอาทิตย์สีแดงครับไปคู่นี้ครับสำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับนิวคาสเซิลเจอกับทางด้านของอาร์เซนอลบิ๊กแมตช์เลยครับ อาร์เซนอลสมบูรณ์นะวันนี้ไม่มีมาร์ตินโอเดกาแต่ว่าได้บูกาโยซาก้ากลับมาอยู่แล้วเบนไวท์กลับมาครบเลยวิลเลนชาลีบาอยู่กันครบกองกลางไม่มีปัญหาแล้วครับพวกทางด้านเมเรโนก็ยังเล่นได้ซูมาเมนดี้อย่างเงี้ยเอาเอเซ่ลงมาเล่นกลางยังเล่นได้เลยแนวรุกข้างหน้าก็ไม่มีปัญหาพวกบูกาโยซาก้ากลับมาทางขวาเป็นของเขาอยู่แล้วซ้ายก็ว่ากันไปจะเป็นเอเซ่ไหมจะเป็นมาร์ติเนลลี่ไหมทุกอย่างสมบูรณ์ครับส่วนทางด้านของเจ้าบ้านเนี่ยอาจจะมีปัญหานิดหน่อยวันนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกครับขาดตัวหลักอยู่3ตัวฟาเบียงแชร์วิสลาจาคอบแรมซี่เป็นตัวหลักเลยแต่ตัวที่มีอยู่ก็ยังถือว่าโอเคนะพวกทางด้านบอตแมนลูอิสฮอลต้องขยับไปเล่นแบ็กโจลิงตันกิมาไรส์เอลันกากลับมานะครับแอนโทนีกอร์ดอนอย่างเนี้ยก็ถือว่าโอเคอยู่เวอร์เดเมเดอร์ครับของทางเยอรมันที่เพิ่งซื้อมาใหม่ก็โอเควันนี้เล่นในบ้านนิวคาสเซิลเนี่ยน่าจะต้องใส่กันสักนิดหนึ่งสถิติเนี่ยสูสีนะต้องบอกนิดหนึ่งปีที่แล้วอาร์เซนอลเล่นกับนิวคาสเซิลเรียกว่าไม่แพ้เลยนะครับชนะในบ้านตัวเอง2เกมบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยอาร์เซนอลชนะ 1-0 นะครับแต่ไปแพ้นิวคาสเซิลที่นี่แหละครับอาร์เซนอลมาแพ้ที่นี่ในปี 2024-25 ในคาราบาวคัพ 2-0 อาร์เซนอลปีที่แล้วแพ้นิวคาสเซิล2เกมเลยเล่นอีมิเรตสเตเดียมก็แพ้ 2-0 พูดไฮบิลลี่นี่รู้อายุนะเนี่ยส่วนปีอื่นๆครับ 2023 อาร์เซนอลถล่ม 4-1 นิวคาสเซิลชนะ 1-0 ที่นี่ 2022 นิวคาสเซิลแพ้ 2-0 อาร์เซนอลเสมอ 0-0 2021 อาร์เซนอลแพ้ที่นี่ 2-0 นิวคาสเซิลชนะเล่นในบ้านตัวเองก็ไม่ค่อยกลัวอาร์เซนอลนะแต่วันนี้ผมว่าความพร้อมต่างๆอาร์เซนอลเริ่มลงตัวจริงๆนะครับตัวผู้เล่นมีตัวเลือกเยอะมากนะครับสำรองก็เป็นตัวเลือกที่ดีได้หลายหลายคนผมว่าวันนี้อาร์เซนอลยังเก่งคือแค่เสมอครับแต่ถ้าลุ้นชนะวันนี้เชียร์อาร์เซนอลไว้ก่อนไม่เสียหายครับวันนี้กัดฟันอาจจะเสียวหูนิดหน่อยแต่วันนี้ผมว่ายังเก่งก็แค่เสมอวันนี้เชียร์อาร์เซนอลครับ